นะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้นะครับพบกับผมครับนายดักเดวิลจากรายการแลกเกอร์เกมเมอร์ทีวีและคุณ Dark of the Moon นะฮะวันนี้เขาจะมา เล่นรูบิกครับผมก็ต้องทำให้มันเละก่อนฮะ นะครับขั้นแรกนะฮะต้องทำให้มันเละก่อนครับ
นี่ถือกล้องให้มา
ถือกล้องครับถือถือถือเอาให้มันเละนะครับมาดูฮะต้องทำให้มันเละนะฮะ เอาให้มันเละนะครับไม่งั้นถ้าเกิดมันไม่เละเนี่ยมันจะทำได้นะฮะ โอเคครับเราก็ดูแล้วนะฮะว่าเละแล้วนะฮะนะครับเละนะฮะโอเคครับคุณแม่ครับ นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะรอเวลานะฮะ พอสี่สิบวิปุ๊บจะจับเวลานะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ ดูนะว่า เขาใช้เวลาประมาณกี่นาทีเท่านั้นนะฮะว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
โอ้ย ก็ต้องตีแน่นอน เพื่ออะไรเพื่ออะไรนาย
ฮะ
เพื่ออะไร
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 เพื่ออะไรล่ะ
จับเวลาเพื่ออะไร
เพื่อให้รู้ว่ามึงใช้เวลากี่นาทีในการทำไงครับ
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงพอละ
ห้องฮะ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ประมาณนั้นได้
ใช้เวลาเล่นไหมครับ
ใช่ หนึ่งชั่วโมงได้
นะเขาก็เริ่มทำเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ไอ้เหี้ยกล้องกู
โทรศัพท์โทรศัพท์
อะ
โทรศัพท์ไม่ใช่กล้อง
มันกล้องไหม
โทรศัพท์ เถียงกู
กูจะเถียงมึง
เถียงกู
นะฮะตอนนี้เวลาผ่านมาแล้วสามสิบวินาทีครับ
ใช่อ่ะ
ครับ
เมื่อกี้สี่สิบเนี่ย
สี่สิบวิไงนี่มันหนึ่งนาทีครึ่งแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะ
จะหนึ่งนาทีแล้วฮะก็จะทำให้เสร็จเลยนะครับโอ้โหจะหนึ่งนาทีแล้วนะฮะ
ตั้งแต่เพิ่งหัดเล่น
นะครับ หนึ่งนาทีแล้วฮะตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ Back to School ครับกับผมครับนายดาร์กเดวิลนะฮะ หนึ่งนาที ผ่านไปแล้วนะครับช่วงนี้นะฮะ หนึ่งนาทีแล้วนะเว้ย เสร็จแล้วบอกนะครับเสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วตบขานะฮะเสร็จแล้วตบขาผม นะครับเริ่มนะครับเริ่มเป็นรูปร่างนะครับ เสร็จแล้วตบขาเสร็จแล้วตบขาเสร็จแล้วตบขาโอ้โห นะฮะ เขาใช้เวลาไปประมาณหนึ่งนาทีกับอีกกี่วิวะ หนึ่งนาทีกับประมาณสามสิบวินาทีครับหนึ่งนาทีครึ่งนั่นเองนะ
เยอะโคตร
วันนี้ก็ขอจบรายการนะฮะด้วยรูบิก นะครับ
เขาวิ่งเสร็จแล้วล่ะ
วันนี้สวัสดีครับ